เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กันยายนที่ผ่านมา คณะสงฆ์วัดพระธรรมกายฟลอริดา ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดปฏิบัติธรรมบ้านกัลยาณมิตร พร้อมทั้งทำบุญร้านอาหาร Thai Wood house restaurant ของกัลยาณมิตร Dara กัลยาณมิตร Charin Sok ณ เมืองเดโทรนา รัฐฟลอริดา ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยภายในงานทุกท่านได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า พิธีถวายผ้าป่า พิธีถวายมตกาภัตตาหาร และพิธีกล่าวคำอุทิศส่วนกุศล แด่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว โดยประธานกองบุญคือ กัลยาณมิตร Dara กัลยาณมิตร Charin Sok กัลยาณมิตรแจ็ค กัลยาณมิตรอุดมลักษณ์ สเปน กัลยาณมิตร Linda Stewart พร้อมกันนี้ คณะประธานและสาธุชนผู้มีบุญ ก็ได้ถวายภัตตาหาร และถวายปัจจัยแด่คณะสงฆ์ เมื่อเสร็จ เอ่อ เมื่อเสร็จกิจกรรมงานบุญบ้านกัลยาณมิตรนะคะ สาธุชนทุกท่านต่างก็ปลื้มปิติและเบิกบานในบุญในครั้งนี้ พร้อมทั้งได้ถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกัน ซึ่งแม้สถานการณ์โรคระบาดจะเกิดขึ้นในปัจจุบัน แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการสร้างบารมีของยอดนักสร้างบารมีวัดพระธรรมกายฟลอริดาค่ะ